พระอรหันต์ไปเกิดหรือไม่ไปเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้วจะไปเกิดในที่ใดพระเจ้าข้า วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไปเกิดนั้นไม่ควรเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นจะไม่ไปเกิดหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไม่ไปเกิดนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น บางทีเกิดบางทีไม่เกิดกันนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าบางทีเกิดบางทีไม่เกิดนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้ว จะว่าไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่กันนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่ แม้กระนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่พระองค์ตรัสตอบนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเสียแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าวนเวียนเสียแล้ว แม้ความเลื่อมใสที่ข้าพเจ้ามีแล้วต่อพระองค์ในการตรัสไว้ตอนต้นๆ บัดนี้ก็ได้ลางเลือนไปเสียแล้ว วัชชะ ที่ท่านไม่รู้เรื่องนั้นก็สมควรแล้ว ที่ท่านเกิดรู้สึกวนเวียนนั้นก็สมควรแล้ว เพราะธรรมนี้เป็นของลุ่มลึก ยากที่จะเห็น ยากที่จะรู้ตาม ธรรมนี้เป็นของสงบระงับประณีต ไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งถึงได้ด้วยการตรึก ธรรมนี้เป็นของละเอียด บัณฑิตจึงจะรู้ได้ เรื่องปริยายนี้ ตัวท่านมีความเห็นมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างอื่น มีความพอใจที่จะฟังให้เป็นอย่างอื่น มีความชอบใจจะให้พยากรณ์เป็นอย่างอื่น เคยปฏิบัติทำความเพียรเพื่อได้ผลเป็นอย่างอื่น ท่านเองได้มีครูบาอาจารย์เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นท่านจึงรู้ได้ยาก วัชชะ ถ้าเช่นนั้นเราจักย้อนถามท่านดู ท่านเห็นควรอย่างใดจงกล่าวแก้อย่างนั้น วัชชะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้ได้หรือไม่ว่า ไฟนี้ลุกโพลงโพลงอยู่ต่อหน้าเรา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่า ไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้ มันอาศัยอะไรจึงลุกได้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฟที่ลุกโพลงๆอยู่ต่อหน้านี้ มันอาศัยหญ้าหรือไม้เป็นเชื้อ มันจึงลุกอยู่ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากไฟนั้นดับไปต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้หรือไม่ว่า ไฟได้ดับไปต่อหน้าเรา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่าไฟที่ดับไปต่อหน้าท่านนั้นมันไปทางทิศไหนเสีย ทิศตะวันออกหรือตะวันตก ทิศเหนือหรือใต้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนั้นไม่ควรกล่าวอย่างนั้น เพราะไฟนั้นอาศัยเชื้อคือหญ้าหรือไม้จึงลุกขึ้นได้ แต่ถ้าเชื้อนั้นมันสิ้นไปแล้วทั้งไม่มีอะไรอื่นเป็นเชื้ออีก ไฟนั้นก็ควรนับว่าไม่มีเชื้อดับไปแล้ว วัชชะ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นตถาคต โดยถือเอารูปใดขึ้นมา รูปนั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้วถึงซึ่งความไม่มีแล้วมีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา วัชชะ ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นรูปเสียแล้ว มันเป็นเรื่องลึกซึ้งที่ใครๆไม่พึงประมาณได้อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะ ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ วัชชะ เมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นตถาคต โดยถือเอาเวทนาใดขึ้นมา เวทนานั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้วถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา วัชชะ ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นเวทนาเสียแล้วมันเป็นเรื่องลึกซึ้งที่ใครๆไม่พึงประมาณได้อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะ ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ วัชชะ เมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นตถาคตโดยถือเอาสัญญาใดขึ้นมา สัญญานั้นตถาคตละได้แล้วตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา วัชชะ ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นสัญญาเสียแล้ว มันเป็นเรื่องลึกซึ้งที่ใครๆไม่พึงประมาณได้อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะ ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ วัชชะ เมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นตถาคต โดยถือเอาสังขารใดขึ้นมา สังขารนั้นตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา วัชชะ ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นสังขารเสียแล้ว มันเป็นเรื่องลึกซึ้งที่ใครๆไม่พึงประมาณได้ อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะ ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิด บางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ วัชชะ เมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นตถาคต โดยถือเอาวิญญาณใดขึ้นมา วิญญาณนั้นตถาคตละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา วัชชะ ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นวิญญาณเสียแล้ว มันเป็นเรื่องลึกซึ้งที่ใครๆไม่พึงประมาณได้ อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะ ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิด บางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ ดังนี้แล